กระบะแคปรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport ยกสูง เจ็ด นิ้วไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้ก็เป็น Ford Ranger Open Cab รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ จะเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อ ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เทอร์โบแปรผัน หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะ อ่าฝากระโปรงเปิดง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นและมีโช้คอัพมาให้เลยนะคะ เครื่องยนต์ก็อยู่ตรงกลางส่วนไดชาร์จตัวนี้นะคะ อยู่สูงนะคะ สามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนนั่นเองค่ะ และคันนี้ยกสูงไปถึง เจ็ด นิ้ว ลุยน้ำได้เต็มที่เลย ข้อดีของ Ford Ranger นะคะ หม้อน้ำเป็นระบบไหลเวียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ เป็นแบบกึ่ง รับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โลค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง ชิ้นแรกก็คือกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ ตัวนี้เป็นรูปแบบทรงแรปเตอร์นะคะ เพิ่มไฟ แอล อี ดี สาม จุดเป็นแสงสีส้มนั่นเองค่ะ ส่วนตัวกระจังเป็นสีดำด้าน และตัวหนังสือก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวหนังสือคำว่า ฟอร์ด นั่นเองค่ะ ข้างๆเลยนะคะ ก็เสริมหล่อด้วยครอบไฟหน้าสีดำด้านนั่นเองค่ะ ทำให้กรอบของไฟหน้าคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฮไลท์ของด้านหน้าเลยก็คือกันชนหน้าของ Hamer รุ่น King Series นะคะ ชิ้นงานของเขาเนี่ยจะผลิตจากเหล็กหนา สาม มิลลิเมตรนะคะ เหล็กของเขาทำจากสี Powder Coat นะคะ ซึ่งเป็นสีที่ป้องกันสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ ส่วนการดีไซน์ของเขานะคะ หนึ่งเลยก็คือขนาดใหญ่กว่าตัวบอดี้รถนะคะ เพื่อรับกับตัวของคิ้วล้อด้านข้างนั่นเองค่ะ ส่วนไฟด้านข้างนะคะ ก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ double light เลย ด้านในเนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอก ส่วนด้านนอกจะเป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟหรี่นั่นเองค่ะ ควบคู่ด้านหน้าพร้อมกับการใช้งานนะคะ ก็คือห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลยนะคะ กั้นด้วยยางนะคะ ตัวนี้กันกระแทกระหว่างกันชนกับห่วงโอเมก้านั่นเองค่ะสำหรับกันชนชิ้นนี้นะคะ สามารถลากจูงได้เต็มที่เลย ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงค่ะ ยกสูง เจ็ด นิ้วใส่อะไรบ้างชิ้นแรกเลยนี่เลยกับชุดยกของ Unicorn Gen สาม นะคะ ตัวคานตรงนี้สีน้ำเงิน ผลิตจากเหล็กหนา ห้า มิลลิเมตรเต็มนะคะ แข็งแรงมากๆ ควบคู่กับคอม้านะคะ ตัวนี้ผลิตจากเหล็กหนาเป็นพิเศษนะคะ เพื่อรองรับตัวของโชคอัพและป้องกันการคดงอหรือหักง่ายตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ส่วนโชคอัพเปลี่ยนให้เป็นโชคอัพของ Profender แบบ sub tank นะคะ ตัวนี้ค่า โอ อี เอ็ม อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ สำหรับ sub tank นะคะ ก็สามารถปรับได้ถึง แปด ระดับนะคะ ตามการใช้งานของลูกค้าเลย ความนุ่มความแข็งนะคะ ชิ้นสุดท้ายเลยที่จะต้องเปลี่ยนก็คือปีกนก ตัวนี้ ออแอ๊ว เปลี่ยนให้เป็นของโย่งออฟโรดนะคะ สามารถปรับระดับองศาได้นั่นเองค่ะ ทำให้ตัวที่ยกสูง เจ็ด นิ้ว มีความสมดุลกันทั้งสองข้างค่ะ จัดให้ชุดใหญ่เลยกับแม็กขอบ ยี่สิบสอง ค่ะ สำหรับแม็กลายนี้นะคะ เป็นแม็กทรงเมกาลายลึกเนาะ ออฟเซ็ตอยู่ที่ลบสี่สิบสี่ นั่นหมายความว่ายื่นออกมาจากตัวรถอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลนั่นเองค่ะ ควบคู่กับยางมัดทะเลน สามสิบห้า เลยนะคะ สมดุลกับตัวของยกสูง เจ็ด นิ้วแน่นอนค่ะ สำหรับตัวนี้ก็คือคิ้วล้อนะคะ ที่ ออแอ๊ว พูดตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือกันชนจะรองรับกับคิ้วล้อพอดีนะคะ คิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาด เก้า นิ้วทรงสปอร์ตนะคะ ผลิตจากพลาสติกเกรดพรีเมียมนะคะ เข้ารูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และที่สำคัญ ออแอ๊ว ยิงซิลิโคนทับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้า เวลาที่เราล้างรถหรือว่าฝนตกทำให้กาวที่ยึดติดกับตัวรถเนี่ยอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ยังไม่พอติดกิ๊บล็อกให้อีกนะคะ ตัวของคิ้วล้อตัวนี้จะอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ที่อยู่ข้างๆเลยก็คือ snorkel นะคะ ตัวนี้เอาไว้สำหรับลุยน้ำได้เยอะขึ้นนะคะ ถ้าต่อท่อจริงมีอยู่สองแบบลูกค้าเลือกได้ต่อจริงหรือต่อหลอกก็ได้ค่ะ จะติดฝั่งคนขับนะคะ เท่ๆไปเลยค่ะ ด้านบนหลังคานะคะ ติด rack หลังคาของ Hamer รุ่น Solar Roof นั่นเองค่ะ เป็นตัวที่บรรทุกสัมภาระนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ การติดตั้งของเราใช้ขาจับนะคะของ Carry Boy แล้วก็เพิ่ม light bar ตรงกลางให้ด้วยขนาด สี่ นิ้วนะคะ ส่วนของ Hamer เองมีไฟ แอล อี ดี มาให้แล้ว สี่ จุดนะคะ ด้านหน้า สอง จุด ฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีให้อีกอย่างละ หนึ่ง จุดนะคะสำหรับไฟเปิดด้วยระบบของรีโมทนั่นเองค่ะ ที่ ออแอ๊ว ถืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็เปิดปิด on หนึ่ง step สอง step แล้วก็ปิดจากรีโมทได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับบันไดข้างก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นของ Hamer นะคะ เป็นทรงเรียบหรูแต่แข็งแรงและทนทานพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีไฟส่องเท้าให้ด้วยนะคะ อยู่ด้านล่างเวลาที่กลางคืนเราจะขึ้นรถนะคะ มีไฟส่องให้เรียบร้อยค่ะ เบ้ารองมือจับนะคะ ตัวนี้กันเล็บกันรอยนะคะ ติดให้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เราก็เปลี่ยนโช้คอัพแบบยาวของ Profender ให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มี sub tank สามารถปรับระดับความนุ่มความแข็ง เวลาที่ลูกค้าจะบรรทุกสัมภาระที่หนักหรือเบา สามารถปรับได้มีถึง แปด ระดับเลยนะคะและที่อยู่บนกระบะตัวนี้ก็คือ roll bar นะคะของ ที ที วาย ตัวนี้นะคะเป็นงานเหล็กทั้งชิ้นเลย สามารถรับน้ำหนักในการขนสัมภาระได้แน่นอน และที่สำคัญนะคะ ดีไซน์มาด้วยหู เอาไว้สำหรับผูกรัดมัดของได้หมดเลย ยึดติดกับตัวรถถึง หก จุดแน่นหนาแน่นอนนะคะ และงานของเขาผลิตจากเหล็กหนาประมาณ สาม มิลใช้งานได้จริงเลยค่ะ และในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ ก็เสริมหล่อด้วยกันชนท้ายเหล็กของ Hamer รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นะคะ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ให้เลย มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าอีก สอง ห่วงสีแดงด้านล่าง เอาไว้สำหรับลากจูงนะคะ ตัวนี้ลากได้ถึง สาม ตันเลย นอกจากห่วงโอเมก้าแล้ว Hamer ยังดีไซน์ด้วยบล็อกเอาไว้สำหรับใส่ปากนกแก้วหรือหัวบอลเอาไว้สำหรับลากจูงได้อีกนะคะอีกหนึ่ง step สำหรับบันไดขึ้นด้านหลังตัวรถนะคะ Hamer เขาดีไซน์มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ติดครอบมือจับฝาท้ายให้ด้วย อีกชิ้นหนึ่งนอกจากไฟหน้า เราก็ติดครอบไฟท้ายด้านหลังให้หล่อสุดๆไปเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport กันเลย อย่างแรกที่ ออแอ๊ว อยากนำเสนอนะคะ ที่มีให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า นี่ เบาสบายมากขนาดรถยกสูง เจ็ด นิ้วนะจ๊ะ อ่า แล้วก็บนพวงมาลัยก็มีมัลติฟังก์ชันครบอยู่เหมือนกันนะคะ มีเพิ่มเสียง ลดเสียงนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็รับสายวางสายเชื่อมต่อกับบลูทูธคุยในรถได้เลย รับสายจากตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ รุ่นเริ่มต้นก็ยังมีจอทัชสกรีน แปด นิ้วให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบภาษาไทยด้วยใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport จะมีแค่เกียร์ธรรมดาอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเลยค่ะ ส่วนเบาะนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ สามารถปรับเอนเลื่อนด้านหน้า เลื่อนด้านหลังได้อย่างเดียว ไม่สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มี plan จะออกรถรุ่นนี้นะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้จะบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่ ออแอ๊ว เท่านั้น เพราะว่า ออแอ๊ว จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการแต่งรถเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นลูกค้าไว้ใจ ออแอ๊ว ได้เลยค่ะ ออแอ๊ว อยู่ที่ ฟอร์ด พระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ โทรสอบถามโปรโมชั่น แล้วก็เงื่อนไขการออกรถกับ ออแอ๊ว ได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ออแอ๊ว หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย